ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา เข้าสู่โรงเรียนบ้านสันติวัน โรงเรียนดี โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนบ้านสันติวัน ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 1 ตำบลสันติสุข อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย มีเขตพื้นที่บริการ 5 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านดอยชัยมงคล บ้านไร่อ้อย บ้านป่ามุ่น บ้านสันกอเหียง และบ้านดอยป่าสัก โรงเรียนบ้านสันติวัน เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 68 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน ด้วยการนำของผู้บริหาร นายอนุโชติ โยสุยะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันติวัน วิสัยทัศน์ ระดับการศึกษาประถมวัย โรงเรียนบ้านสันติวัน มุ่งพัฒนาเด็กอายุตั้งแต่ 3 ถึง 6 ปี ให้มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เหมาะสมตามวัย อย่างมีคุณภาพและต่อเนื่อง เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ การเล่นอย่างมีความหมาย เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข และเหมาะสมตามวัย มีทักษะชีวิตที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน และมีทักษะมีความจำเป็นในศตวรรษที่ 21 และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเหมาะสมกับวัยและบริบทของตนเอง ด้วยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา พ่อแม่ ครอบครัว ชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก วิสัยทัศน์ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสันติวัน โรงเรียนดี มีความสุข ปลอดภัย สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ พัฒนาเทคโนโลยี DLTV เพื่อการศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาในวิถีอนาคต สู่วิถียั่งยืน พันธกิจ ระดับการศึกษาประถมวัย 1. มุ่งเน้นพัฒนาการเด็กประถมวัยทั้ง 4 ด้านอย่างสมดุล เต็มศักยภาพ และเรียนรู้อย่างมีความสุข 2. พัฒนาครูและบุคลากรด้านการศึกษาประถมวัย ให้มีความรู้ ความเข้าใจในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติจริงที่หลากหลาย สอดคล้องกับพัฒนาการเด็ก 3. จัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้นวัตกรรม สื่อเทคโนโลยีที่ปลอดภัยและเหมาะสมกับพัฒนาการเด็ก 4. ส่งเสริมทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 ผ่านกิจกรรมในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย 5. ปลูกฝังค่านิยม 12 ประการ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 6. ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็ก พันธกิจ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. สภาพแวดล้อมสวยงาม สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน 3. นักเรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. นักเรียนรู้จักอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและก้าวทันเทคโนโลยี 5. นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อัตลักษณ์โรงเรียน ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ก้าวทันเทคโนโลยี เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนสีขาว ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ค่านิยม การมีส่วนร่วมเพื่อสร้างความร่วมมือในทุกฝ่าย วัฒนธรรมองค์กร จิตนอบน้อม พร้อมบริการ และการทำงานเป็นทีม โมเดลบริหารจัดการที่ชื่อว่า ST1 Model ซึ่งยึดหลักสำคัญ 3 ข้อ คือ S Service Mind จิตนอบน้อมพร้อมบริการ เรามุ่งมั่นที่จะให้บริการทุกคนด้วยความนอบน้อมและจริงใจ พร้อมที่จะรับฟังและพัฒนาไปพร้อมกัน T Teamwork ทีมพัฒนา การพัฒนาโรงเรียนต้องเป็นการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย รวมถึงนักเรียน คณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการ และกรรมการที่ปรึกษา รวมถึงประธานชมรมศิษย์เก่า ชมรมผู้ปกครอง และชุมชน ผู้มีอุปการะคุณในเขตบริการ ร่วมมือกันพัฒนาให้โรงเรียนเติบโตและก้าวหน้า One สู่เป้าหมายหลัก เป้าหมายของเราคือ การพัฒนาให้โรงเรียนมีคุณภาพในทุกด้าน ทั้งในด้านห้องเรียน คุณครู และนักเรียน ซึ่งจะส่งผลให้โรงเรียนบ้านสันติวันเป็นโรงเรียนดี โรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนแห่งความสุข ร่วมทำงานไปพร้อมๆ กับโมเดลทั้ง 4 กลุ่มงาน การประเมิน การประกันคุณภาพภายนอก การศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ ดื่มนม และออกกำลังกายเป็นประจำ ส่งผลให้เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง มีน้ำหนักส่วนสูงและรูปร่างสมส่วน ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เคลื่อนไหวและทรงตัวได้ ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และใช้มือกับตาประสานกัน มีสุขนิสัยที่ดี เหมาะสมตามวัย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลายชนิด และรักษาความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้และสร้างสรรค์ เด็กมีความสามารถในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตนเอง บุคคลอื่น สถานที่ สิ่งแวดล้อมและสิ่งต่างๆ รอบตัวได้ มีความสามารถในการคิด และการใช้เหตุผลในการแก้ปัญหา มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ที่แสดงออกและมีความพยายามในการทำกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร สามารถฟัง พูด สื่อสาร โต้ตอบ เล่าเรื่องราว สามารถอ่านภาพ สัญลักษณ์ คำ สามารถวาด และขีดเขียนได้ตามลำดับขั้นตอนพัฒนาการอย่างเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กมีความสุข ร่าเริง แจ่มใส แสดงความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น รู้สึกมั่นคงปลอดภัย เข้าใจความรู้สึกของตนเองและคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่น ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ได้อย่างเหมาะสมตามวัย ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม ครูมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ทำให้เด็กแสดงออกถึงการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เล่น ทำงานร่วมกับผู้อื่น และแก้ไขข้อขัดแย้งได้ มีค่านิยมที่พึงประสงค์ และมีความภูมิใจที่เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และครอบครัว ชุมชน ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมได้อย่างเหมาะสมตามวัย มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษาพัฒนาเด็กประถมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านสันติวัน จัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กประถมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้าน อย่างเหมาะสมตามวัย มีสวัสดิภาพ และมีความปลอดภัย และมีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กประถมวัย โรงเรียนบ้านสันติวัน ได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายการศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์พันธกิจที่โรงเรียนกำหนดไว้ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอกและภายใน มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาปรับปรุงการบริหารงานในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กประถมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารเป็นผู้มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ครู กล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำงาน ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็กและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาความรู้ และทักษะในการจัดการความเสี่ยง และการคุ้มครองความปลอดภัยของเด็กอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครู และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารจัดให้มีการนิเทศและประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์เรียนรู้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนบ้านสันติวันมีสื่อ วัสดุอุปกรณ์ เทคโนโลยี ของเล่นที่เพียงพอและปลอดภัยสำหรับใช้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามพัฒนาการของเด็ก และจัดสภาพแวดล้อมให้ใช้สื่อส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านสันติวันมีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการจัดประสบการณ์การเรียนรู้และพัฒนาการของเด็ก มีการประเมินความเสี่ยง ตรวจสอบความปลอดภัย และการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านสันติวัน มีสถานที่รับประทานอาหาร และห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับเด็ก ตรวจติดตาม เฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ ร่วมกับผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาการแนวทางดำเนินการในทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวังการคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านสันติวันมีการเฝ้าระวัง พิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือระยะแรก แก่เด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ครูสังเกตและบันทึกลักษณะพัฒนาการหรือพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง มีกระบวนการส่งต่อ เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามขั้นตอน ให้เด็กได้รับโอกาสในการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่เสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านสันติวันมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดการศึกษาประถมวัย การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาเด็กประถมวัย โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัยของเด็ก มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาประถมวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสันติวันมีหลักสูตรสถานศึกษาสอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาประถมวัย มีความยืดหยุ่นตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการทุกด้านของเด็ก มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการตามวัย ความสนใจ และความสามารถที่เหมาะสมกับวัย ความแตกต่างระหว่างบุคคล บริบทสังคมและวัฒนธรรม รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ครูจัดประสบการณ์การเรียนรู้ผ่านการเล่น เพื่อพัฒนาการเด็กประถมวัยครบทุกด้าน โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมบูรณาการการส่งเสริมเจตคติที่ดี และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการของเด็ก ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีวิธีการวัดและประเมินพัฒนาการของเด็กในทุกด้านอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีสารสนเทศ เพื่อติดตามเฝ้าระวังเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเด็ก โดยร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กทุกคน เพื่อนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการช่วยเหลือเด็กอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการประเมินพัฒนาการของเด็กให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ การประเมินการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทักษะและเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านสันติวันจึงจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เกิดกระบวนการแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมตามบริบทสถานศึกษา ได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทยและมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันติวันได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณี วัฒนธรรมไทย ปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมในการใช้ชีวิตในบริบทต่างๆ ของการเป็นพลโลก ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านกระบวนการคิด ตามความสนใจ ความถนัด ด้วยวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถประเมินการเรียนรู้ของตนเองได้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันติวันได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งภายในภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ที่สะท้อนผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีการกำหนดนโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา มีการบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง สามารถวัดความสำเร็จได้ มีการประเมินกลยุทธ์การบริหาร เพื่อพัฒนาการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีการนำผลการประเมินคุณภาพภายใน และการประเมินคุณภาพภายนอกครั้งก่อน มาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับปรุงพัฒนาตามข้อเสนอแนะอย่างเป็นรูปธรรม และรายงานผลการดำเนินงานต่อสาธารณชน ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารโรงเรียนบ้านสันติวัน มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู บุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ รับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสันติวันได้มีการจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ การจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย ที่สอดคล้องกับสภาพและบริบทของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โรงเรียนบ้านสันติวัน มีการนิเทศ และประเมินผลการปฏิบัติงาน นำผลการประเมินการปฏิบัติงาน ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ และช่วยเหลือแนะนำ ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อ อุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านสันติวัน มีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่อ อุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการประเมินผลการใช้ระบบเทคโนโลยี สื่อ อุปกรณ์ และการพัฒนาปรับปรุงอย่างเหมาะสมกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ โรงเรียนบ้านสันติวัน มีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม พื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอ ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีแผนการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตรวจสอบได้ มีการประเมินความเสี่ยง ตามบริบทของสถานศึกษา ซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย และการปรับปรุงมาตรการการดำเนินงานทุกด้าน โรงเรียนมีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหารและห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรค อุบัติภัย และภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านสันติวัน มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัย ด้านภัยพิบัติร่วมกับผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการปรับปรุงพัฒนาแนวทางการดำเนินการในทุกด้าน ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนบ้านสันติวันมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกเทอมเพื่อคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านสันติวันมีฐานข้อมูล มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายในการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านสันติวันมีการออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่นโดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความสนใจ และความต้องการของผู้เรียน เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจตคติที่ดีตามความต้องการ ความถนัดและความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมและการมีปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียน ผู้ปกครองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยมีการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีระบบสารสนเทศ เพื่อกำกับติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล ให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล และรายงานผลการเรียนรู้ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ โรงเรียนบ้านสันติวัน ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน และขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เสียสละเวลาอันมีค่า เข้ามาให้ข้อเสนอแนะ ตลอดจนแนวทางในการพัฒนาการประเมินคุณภาพการศึกษา ทางโรงเรียนบ้านสันติวัน ขอน้อมรับทุกคำติชม เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงการบริหารงานของสถานศึกษาด้วยใจจริง ขอขอบพระคุณค่ะ